กต้องแค่รื่นเดี่ยไรวะเออเอนดีลูกใบปาเป้นสถานรับปาก็ยังรอเป็นอไ็้แต่กระดูกไทางตอืมกดไตครับอ้ามาตีาข้งหลังกดไตเลยครับ ก็เรียกว่าทำบุญทำทานเนาะกห็นมันเฮียเนตัวดีมนไปใส่เปงุงเท้าครกพยายามเลยโอ้ยกรเีนกันนี่แเนี่ยต้องจะรกีตัวเอ้าโหายแล้วเอ้าใช่

啊，没事了，好了，太多。太

าผู้ใดก็บอกไปเบิงจัก้นเนาะนันจเก่านี่ทำแบบตำไทยใช่ไหมแหงเอาตัวขวางขอเขาเนี่ยหมดเกินแล้วนี่มาเม่อไหรเหรอโวาไปทุนทำี่ดีมาตั่วดินไห่ผสูแบบอันนี้มะขวอยัง

ก็เออแหงเอาถุงมือมาแหงยามนน่วาอะไรกเป็นยังอะไรพออกไปตัวเสียอจ้เนาะแม่แม่ภาวถีกเสื้อหก็าโอเคสต่จะพาไปซื้อเองต่ใจจะพาไปซื้อเองโนดโนโนดโไม่จ้าโคกไม่ต้องมันบอนมันมันพิการ ยาหันงอกยาหันงีบแล้อบอกโตเมมนแ่ยี่ป้ใส่ก๋ยมกว่าไ่วใจไม่ิ้องยอะ้มานเย้วงมามอย่างนี้อใส่เตุลด้วยับนีไม่